สวัสดีครับ วันนี้พาทุกท่านมาดูอาชีพอีกหนึ่งอาชีพนะครับ ที่สร้างรายได้ให้กับ ผู้ที่สนใจนะครับ วันนี้ก็พาทุกท่านมาดูในส่วนของการปิ้งข้าวจี่นะครับข้าวจี่นี้เป็นอาหารเช้าที่ หลายๆ คนชอบทานเล่นนะครับ โดยการทำข้าวจี่นั้นก็คือการนำเอาข้าวเหนียวนะครับ มาปั้นเป็นก้อน แล้วทำการย่างให้เกรียมเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ทำการจุ่มไข่นะครับ และ อีกหนึ่งอย่างที่นิยมนำมาทานร่วมกันก็คือหมูปิ้งนั่นเองนะครับ วันนี้ก็พาทุกท่านมาดูในส่วนของหมูปิ้งเสียบไม้ไม้ละ 5 บาทนะครับ การปิ้งหมูปิ้งนะครับก็มีหลากหลายวิธีการนะครับ ซึ่งในร้านที่เราพาทุกท่านมาชมก็มีหลากหลายเมนูให้ได้รับประทานกันนะครับ วันนี้ก็เห็นในส่วนของการปิ้ง ข้าวจี่นะครับ การปิ้งหมูปิ้งนะครับ แล้วก็การปิ้งเครื่องในไก่นะครับ เนื้อไก่ปีกไก่ต่างๆ เยอะแยะมากมายเลยนะครับ ร้านนี้นะครับก็ได้ นะครับ ร้านนี้ก็ได้มีการในส่วนของการปิ้งข้าวจี่โดยการจุ่มไข่ประมาณ 3 รอบนะครับ ประมาณ 3 รอบ จะเห็นได้ว่าการปิ้ง ข้าวจี่จุ่มเยอะๆเนี่ยก็จะทำให้เนื้อไข่นั้นซึมลึกเข้าไปในเนื้อข้าวนะครับ รสชาติก็จะเข้าเนื้อนะครับ แล้วก็อร่อยด้วยนะครับ นี่นะครับในส่วนของข้าวจี่นะครับ ถ้าใส่เยอะเกินไปก็จะทำให้ข้าวจี่อาจจะละลายหรือยุ่ยออกมาได้นะครับ วันนี้ก็มาเห็นทุกท่านพาท่านมาดูในส่วนของการปิ้งข้าวจี่นะครับ แล้วก็มีการจุ่มไข่นะครับ นี่ครับเรามาอุดหนุนแล้วเราก็ซื้อในส่วนของ เครื่องในไก่นะครับ ปิ้งแล้วกินร่วมกับข้าวจี่อร่อยมากๆเลยนะครับ ใครผ่านไปผ่านมาก็แวะเวียนมารับประทานได้นะครับ